ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตรา หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบแปด ในใบหุ้นทุกๆใบ ให้กรรมการอย่างน้อยหนึ่งคนลงลายมือชื่อและประทับตราของบริษัทถ้ามี วรรคสอง ในใบหุ้นนั้นต้องมีข้อความต่อไปนี้คือ อนุมาตราหนึ่ง ชื่อบริษัท อนุมาตราสอง เลขหมายหุ้นที่กล่าวถึงในใบหุ้นนั้น อนุมาตราสาม มูลค่าหุ้นหนึ่งเป็นเงินเท่าใด อนุมาตราสี่ ถ้าและเป็นหุ้นที่ยังไม่ได้ใช้เงินเสร็จ ให้จดลงว่าได้ใช้เงินค่าหุ้นแล้วหุ้นละเท่าใด อนุมาตราห้า ชื่อผู้ถือหุ้น หรือคำแถลงว่าได้ออกใบหุ้นนั้นให้แก่ผู้ถือ